สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ป้านิดจะพาเพื่อนๆ ไปเก็บ ไปเก็บมะเขือพวงนะคะ มะเขือพวงที่ป้านิดปลูกไว้ข้างบ้าน เรามาเก็บผักค่ะ สวยมากๆเลย ปลูกได้ประมาณสองปีนะคะ สูงกว่าฝรั่งดองคนนี้อีกนะคะ เยอะมากๆค่ะ แต่ละพวงนี่ดกมากค่ะ ดกจริงๆแม่คุณ เดี๋ยวจะเก็บนะคะ สวยมากเลยค่ะ ดกมากๆ เก็บแล้วก็เอาไปไว้ในช่องฟรีซนะคะ จะได้ทาน นานๆ ทานเป็นปีเลยล่ะค่ะ ชอบมากเลย ต้นนี้พี่สาว พี่สาวนะคะ คือเจ้าของร้านอาหารที่ป้านิดไปทำด้วยเนี่ย เขา อ่า ให้ต้นมา ให้พันธุ์มา ต้นเล็กนิดเดียวประมาณเท่าศอกเนี่ย สูงเท่าศอกเราเนี่ย แล้วก็ เราก็เอามาปลูก เอามาลงดิน ให้มาสองต้นค่ะ ต้นหนึ่ง ต้นหนึ่ง ไปซะก่อนเลย ไม่ ทำไมไม่ติดก็ไม่แน่ใจ น่าจะมี อ่า ต้นหนึ่งไม่ติดค่ะ แต่อีกต้นหนึ่งหืมดกมากเลยค่ะ ต้นนี้ ยอมรับเลยค่ะ สวยมากๆ อืม ทานได้เป็นปีเลยนะคะเพื่อนๆ Come on. Closer, baby. Closer, baby. Oi, I don't want to cut my finger. สูงๆล่ะ เอาหลายๆล่ะ
โอ้ยหลายอีหลี
เออ
เอาไปเพื่อกินเอาไว้เพื่อไปขายนั่นนะ
เอาไปเพื่อโลดเอาไปเพื่อเออ อืม
ไป
ตัดเอาเบิด เพราะว่าพี่จงไว้เธอล่ะ
คุณค่ะโอ้ย
จ้ะ
เนี่ยตัดถึงมันได้
บ่บ่
ปีจักปีจังเลยปี
สองปี
ของหนูกำลังน้อยๆแม่หนูหากระปลูก
สูงให้สูงขาด กองลงมามันบ่หักดอก แต่ระวังน้ำ มะเขือพวงจ้ะ เก็บเอาให้หมด
อะไรจะทำอ้าว ได้เรื่อง
มือว่านก็ใส่ถุงมือแล้วพี่
เออ ไม่หนามว่าลืมไป
เออลืมบอกให้ใส่ถุงมือมานำ ก็จะ ดูสิคะ สวยงามมากๆเลย ป้านิดก็จะขอตัวไปเก็บให้หมดก่อนนะคะ ล้างแล้วก็เก็บไว้ในช่องฟรีซดีๆนะคะ คุณก็จะได้เก็บไว้ทานเป็นปีๆเลยค่ะ อันนี้มีต้นเดียวเป็นต้นที่หวงแหนมาก อีกต้นหนึ่งคือเขาเอายา คนที่เขาตัดหญ้านะ landscape เขาจะมาตัดหญ้าแล้วก็เอาพวก อ่าเหมือนกับยาฆ่าหญ้าหรืออะไรนี่แหละ มาฆ่าแล้วมันไม่เกิดอีกต้นหนึ่งนะคะ เสียดายมากๆเลย ไม่งั้นก็จะต้นสูงเท่าๆกันนี่แหละ ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆที่ ติดตามชมคลิปป้านิทก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ